ของกลับบ้านแล้วค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แต่ก่อนจะกลับก็มาพาพี่ไม้มา หาหมอนะคะ ก็คือหาหมอตามนัดนะคะ ที่แกเคยมาผ่าตัดนะคะ ก็มาเช็คอีกรอบว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ โรงพยาบาลนี้คือแบบว่าใหญ่มากทุกคนหรูหราหมาเห่ามาก ทำให้นึกถึงโรงพยาบาลที่บำรุงราษฎร์เลยข้างในนี่คือแบบ นึกว่าอยู่โรงแรมค่ะ สวยมากใหญ่มาก ก็ เข้าไปแล้วก็ ทุกอย่างโอเคนะคะ คุณหมอบอกว่าก็ต้อง ใช้เวลาประมาณเดือน เอ้ย 6 เดือนนั่นแหละ แผลทุกอย่างมันจะเข้าที่ แล้วก็ บอกให้ระวังตัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่พี่ไม้ก็ทำงานเหมือนเดิมทุกคนต้องคอยระวังแกจริงๆนะ บางทีแบบ ถึงเห็นฝนทำงานช่วยแกเยอะมาก เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาทำงานหนักๆอะไรที่เราช่วยได้ก็จะช่วยจะทำนะทุกคนคือ ถ้าของหนักๆคือบอกแกว่าต้องยกด้วยกันต้องช่วยกันทำ ดูนะคะทุกคนข้างในคือแบบ สวยมากหรูหราจริงๆค่ะ อันนี้คือโรงพยาบาลนะคะ สะอาดสะอ้าน ห้องน้ำก็ต้องมีรหัสนะคะ ใครจะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ ต้องมีรหัสเข้า เอ้ยเอ้ยสวย สวย สวยอ่ะ ดูนะคะทุกคนคือตลอดสองข้างทางคือสวยมาก ดอกไฟอวิทกำลังออกดอกคือแบบ ต้นสูงนะคะ ถ้าลงไปเนี่ยคือถ้ามองลงไปมองด้วยตาคือสูงมากเลยนะ คือมันสวยอ่ะสองข้างทางเลยสีชมพูแล้วก็มีดอกไม้ป่าอื่นๆขึ้นแซมนะ คือแบบว่ามองไปทางไหนก็สวย โอ้ยเสียดายขับรถผ่านแล้วก็ไม่มีที่ให้จอดดู คือแบบว่ามองไปทางไหนก็สวยจริงๆทุกคนบางที่นะมีแบบมีสีชมพู มีสีเหลือง สีม่วง สีฟ้าของดอกไม้ป่านะทุกคน ดูความงามค่ะ คือสองข้างทางแบบนี้เลยนะ สวยมาก อยากเอามาแบ่งกันชม นะ สวย คือฝนไม่เมารถเลยรอบเนี้ย กลับบ้านไม่เมารถเลย มัวแต่ดูสวยๆงามๆข้างทาง เก่งมาก รอบนี้ไม่มีการเมารถ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ เบิ่งไหม <laughs> ฝนไปไอ้เข้าห้องน้ำข้างปะข้างทาง เจอดอกไม้ทุกคนสวยมากก็เลยเก็บมา โอ้โห ดอกอันเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดอกรูบิน รูบิน <laughs> รูบินใช่ไหม ชื่อเขา เนี่ย แม่เสียดายเสียดายทุกคนแบบว่า ไม่ได้เอากล้องไม่ได้ถือมือถือเข้าไปด้วยไปเข้าห้องน้ำข้างในเยอะมาก ข้างทางนะคะในป่า เสียดาย เลยแอบเก็บมา รีบเก็บรีบกลับ กลับแล้วทุกคนไปต่อไปต่อ ไปชมวิวกันวิวสวยๆ
Smoky.
โอ้ย
Yeah, but it's kind of smoky, it looks like.
สวยนะ How about monkey?
Yeah. Yeah.
<laughs> โอ้ พาชมวิว สวยมาก ว้าว darling สวยทุกคน เดี๋ยวให้ดู อุ้ยเสียดายวันนี้
I don't want
smoke
to see the smoke or rain.
เอ้าทุกคนแต่ฝนมองด้วยตานะเห็นนะ แต่ว่ามองในกล้องทำไมมันไม่เห็นนะ
Depending on whether
เฮ้ย
can't see, I don't want to go to the top because it's not going to be worth it.
เสียดาย
No.
แต่เรามองด้วยตานะมองเห็นแต่ว่าควันไฟมันบังทุกคน
Not fireweed.
ดูดอก fireweed สวยมาก
You can make out a lot in that area right there.
Daddy, I want picture with the fireweed.
Well,
อ่ะโมเมนต์ Oh my god สวยมาก ทุกคนอันนี้ฝนมาแวะตรงป่าที่ฝนมาเก็บไออะไรนะ Devil Club คือผักหนามน่ะนี่ผักหนาม Alaska จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเขาโตมาเนี่ยคุณนะเนี่ยจะอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกสีแดง อันนี้คือแบบคนกินไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาหารชั้นเลิศของหมีค่ะ เห็นไหมน้ำแบบว่าลงไม่ได้นะคะ ตอนแรกนี้ลงเก็บได้สบายนะคะ ตอนนี้ไม่ได้นะคะ โอ้โห พอดีไปแองกฤษอันนี้ขากลับแวะดูนะคะ คือไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ดูเฟิร์นเขาก็โตหมดแล้ว เนี่ย ถือถุงมาด้วยเผื่อมีอะไรให้เก็บ ผักป่าของฝนก็คือไม่ทันแล้วนะคะ ก็ต้องเก็บตอนเขาเล็กๆดูเนี่ย ตกลงไปเนี่ยไม่รอด <laughs> หนามผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ เป็นดอกแล้ว มีลูก อันนี้คือผักบุ้ง พอโตมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นดอกอย่างนี้นะ อุ้ย โอ้โห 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 Be careful, my darling. Okay, hold on. ทุกคน <laughs> ดูสภาพ ตรงนี้คือเมื่อก่อนนะตอนที่แบบว่าเขาเล็กๆสมัยก่อนนะฝนเดินเข้าไปเก็บได้นะคะ พอเขาเริ่มโตเนี่ยค่ะ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รกๆก็คือเข้าไม่ได้แล้วนะคะ นี่เข้าไม่ได้ รกมาก ถ้ามาเก็บต้องมาตอนเขายังเล็กๆ โอ้โห ดอกไม้ป่าค่ะ เราจะกลับนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้เก็บแล้วดูเฟิร์นดูเฟิร์นต้นใหญ่ทุกอย่างต้นใหญ่กว่าเฟิร์นหมดแล้ว ใหญ่มาก ใหญ่ อ้าว ฉันยังไม่แก่ ดูผักน้ำค่ะ ผักน้ำ Alaska เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
Mm.
เออ จะเป็นเครือค่ะ เป็นคล้ายๆเครือนอนลงไปเนี่ย ดู ผักน้ำ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ ว้าว ใหญ่มาก ไปหาอะไรกิน ครึ้มมากทุกคน เสียดาย คือถ้าไม่ครึ้มนี่จะสวยมาก ดอก fireweed ข้างทางคือแบบว่าสวยสวยพี่น้องเอ้ย นี่ คือเขาแบบงามต่อสองข้างทางเลยอ่ะ นี่เห็นเขาไหม เห็นเขามาหน่อยๆ fireweed คือข้างทางนี่อย่างหนาเลยนะทุกคน ตกใจ สวยมาก สวยสวย แล้วก็ ดูภูเขานะคะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นู่น อ้ายสวย พอเห็นอยู่ ถึงจะมีควันไฟก็พอเห็นอยู่ โอ้ทุกคนถ้าเกิดมีแดดนะจะสวยมาก แต่ได้วันนี้ไม่มีแดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้โห ต้นสูง สูงมาก อันนี้คือแบบ
That is why I choose you. You're the one who can make me happy. You know you're in love when you come for a baby.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. You know you're in love when you come for a thing. Because we are the scenery better than.